1 2 3 4 5 นัยหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ ฆานวิญญาณธาตุจะธัมมธาตุจะฆานวิญญาณธาตุระงับได้แก่ฆานวิญญาณจิต2ธรรมธาตุระงับได้แก่เจตสิกธรรม2 16รูป16นิพพาน แล้วเอามารวมกันนับสงเคราะห์นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาจิตเจรูปมาครบ ขันธ์ห้า อายตนะได้2ฆานวิญญาณธาตุเป็นมนายตนะธรรมธาตุเป็นธรรมายตนะธาตุได้2ตรงตัวฆานวิญญาณธาตุกับธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ไม่มี โอราลิกายนะ10ธาตุได้ละ2ก็ได้16โอ10วิโนเว้นฆานวิญญาณธาตุ นัย8วิปสัมนัตถิมนินทรเยนะมนินทรีย์ทำได้แก่จิต89จิต89จิตเต็มวิปกับไม่ประกอบกับรูปที่8นิพพานสัมนัตถิ ปัญจโวการภวะเมื่อเป็นภวะต้องยุบกลุ่มเขาก่อน กลุ่มเขา
เอกโวกับ
เอกโวกับ
จตุโว
จตุโวปัญจโวเป็นทั้งรูปทั้งนามกลุ่มของเขาก็คือเอกโวเป็นรูปอย่างเดียวตัดทิ้งเลย เหลือแต่จตุโวการภวะซึ่งเป็นนามอย่างเดียวนามวิกนามที่เหลือได้นามวิกรูปได้ ชาติที่เหลือวิปต่อตรงนี้แค่โลกิยวิบากหมดเท่านั้นเอง ชาติที่เหลือคือกุศลอกุศลกิริยาวิบากที่เหลือก็คือผลตามด้วยจิตบาทได้เลยได้แค่นี้สัมนัตถิ ต่อไปคันเถหิธัมเมหิ คันถะพงธรรมสามก็คือโลโทธิโลภะประกอบในโลภะมูลจิต8โทสะประกอบในโทสะมูลจิต2เจตสิกทิฏฐิก็อยู่ในโลภะทิฏฐิ34อะไรนี้ได้หมด จิตที่เหลือในอกุศลเหลือโมหะมูลโลภะกับโทสะไปแล้วเหลือ โมหะมูลหมดละอกุศลชาติที่เหลือวิปต่อกันกุศลวิบากกิริยาจิตบาทตามด้วยรูปนิพพานสัมนัตถิ นัย14วิปสังอสังอุเปขินทริเยนะ คำนำก็คืออุเบกขาเวทนา เมื่อเป็นเวทนาวิปกับเวทนาที่เหลือด้วยกันคือสุขทุกข์ แล้วก็โสมนัสโทมนัสสสังขตจิตบาทตามด้วยรูปนิพพาน แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวารูปจิตเจมาครบขันธ์ห้า อายตนะรูปมาโอ10ธรรม1จิตเป็นมนาครบ12ธาตุได้แค่13ในรูปมาได้โอ10ธรรม1สุขทุกข์เป็นกายวินโสกโทมเป็นมโนวินได้13โอ10กายวินมโนวินและก็ธรรม นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ในนะไม่มี ธาตุไม่ได้5ก็คือจักขุวินโสตวินฆานวินชิวหาวินมโนธาตุ นัย13อสังสัมวิปเกหิจิอสัญญีภเวนะเอกโวการภวะองค์นำเดียวกันคือชีวิตตนวกะกลาบรับสงเคราะห์ลงมา เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะธรรมายตนะรูปธาตุธรรมธาตุ รูปมีธรรมเยธรรมาก็ต้องเป็น จิต89หาตัวประกอบก็คือเจสิก52เอาเจสิก52มาแยกขันธ์และธาตุก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขารเจสิก52เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ ตรงนี้ให้ยกมาใส่บางส่วนแหละธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนก็คือเจสิก52จิต89เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้ววิบคำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนสุนิพ นัย6สัมวิปเกหิจิอุเบกขาสหคตาธรรมา องค์นำคืออุเบกขา55เจสิก46เว้นเวทนาตัวเว้นเป็นตัวประกอบ อุเบกขาเวทนา เอามาสัมปยุตก็ได้ขันธ์หนึ่งก็คือเวทนาขันธ์ อุเบกขาเวทนาเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ต้องยกไปใส่บางส่วนธรรมายธรรมธาตุบางส่วนยกอุเบกขาเวทนามา อุเบกขาสหคตาเป็นนามนามนี่คือรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ไว้ วิญญาณธาตุวิน7ดูตรงนี้ไม่ได้ต้องไปดูที่อุเบกขา55ได้วิน6เว้นกายวินเพราะฉะนั้นนั่นแหละวิน7หัก6เหลือ1ก็คือกายวิน เจสิก ต้องดูตรงนี้นะ47เหลือ5ดวง ที่ไม่ประกอบกับอุเบกขาก็คือโทเจกะเจสิก4ปีติเจสิก1และอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน นัย11สังสัมวิปเกหิจิทุกขินทริเยนะทุกเขนะ ไปด้วยกันได้ องค์ธรรมเดียวกันทุกขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ก็นับสงเคราะห์เวทนาที่เหลือด้วยกันเอาทุกข์ออกไปก็นับสงเคราะห์สุข โสมนัสโทมนัสอุเบกขาเวทนา แล้วหาจิตเจสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนั้นไปแยกขันธ์และธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์สามคือ สัญญาสังขารวิญญาณจิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายตนะหรือมีวิญญาณมีมนายตนะ ธาตุคงเหลือแต่ คง อุเบกขาด้วยวินหกเว้นกายวิน สุขเป็นกายวินโทมนัสเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด เจตสิกเกหิจิเท่าไหร่ก็ในอุเบกขา16ในโทมนัสดึงโท4โสมนัสดึงปีติ1หรือเราจะดึงโสมนัส46ดึงโทมนัส4แล้วดึงอุเบกขาวิจิกิจฉา1ก็ได้คำตอบเท่ากันก็คือเจตสิก51เว้นเวทนา สุขโสมนัสโทมนัสอุเบกขา เป็น นามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอ10ธาตุโอ10วิญญาณธาตุเจ็ดครบแล้วเนาะ เจตสิกก็ครบแล้วห้ามสองก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน ในห้าขันธธาตุต่างกล่าวประธานบท จิตตวิปยุตเตหิธัมเมหิไม่ประกอบกับจิตองค์ธรรมได้แก่รูป28นิพพาน รูปเป็นรูปขันธ์โอ12และโอ10สุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมาธาตุได้เท่ากันโอ10ธรรมหนึ่งรูปอีกธรรม เยธรรมาได้เป็นจิตไป19นับเฉพาะลงมาวิญญาณขันธ์มนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดต่าง ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตมาหมดเลยค่ะมาเป็นทีหลังก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานธรรมนับสงเคราะห์ ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบก็คือ117ต่อไปนัยยะ12สัมสังอสัง จิตตสังสัจเฉหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่เจริจิตองค์ธรรมคือเจสิกห้ามสองเจห้ามสองประกอบกับจิต89ได้ เอาจิต89มานับสังเคราะห์ได้แล้วไม่ได้จิต89ได้วิญญาณขันธ์หนึ่งและมนายตนะหนึ่งได้วิญญาณธาตุเจ็ด นับสังเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สี่ก็คือรูปเวสันสังอายนะได้ละหนึ่งไม่ได้11โอ10ธรรมหนึ่งธาตุได้ละเจ็ดไม่ได้11ก็คือโอ10ธรรมหนึ่ง นัยเจ็ดสามวิปลังเก อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตะ แล้วก็อุเบกขาสหตะ ที่ในติกะและทุกกะสามนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน คืออุเบกขาสหตจิตห้ามห้าเจสิกสี่หกเว้นเวทนา ก็ประกอบกับอุเบกขาเวทนา ได้ กับประธานบทเอาไปรวมกัน เป็นเบกขาสหตจิตุบาทก็วิปกับเวทนาที่เหลือก็ อุเบกขาออกไป สุขทุกข์โสมนัสโทมนัสสหตจิตุบาทตามด้วยรูปนิพพาน ถามไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่จิตเจรูปมาปรมัตถธรรมสี่มาครบเลยนะครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายนะรูปมาจิตมาครบ12มาเป็นนักเกคงเหลือแต่วิญญาณธาตุสุขทุกข์เป็นกายวินโสมนัสโทมเป็น มโนวินวินเจ็ดหักสองเหลือห้า เป็นกายวินมโนวิน เหมือนกัน นัยสงอิทธินริเยนะปุริสินริเยนะ องค์นำไม่เหมือนกันแต่ว่าเอาสงเคราะห์เป็นขันธธาตุเหมือนกัน อิทธินทรีย์ก็อิทธิภาวะรูปปุริสินทรีย์ก็ปุริสภาวะรูปนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์ธรรมายนธาตุได้เหมือนกันเลย นะ เมื่อเห็นธรรมะธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง สำหรับรูป เขาก็ตัดธรรมาทิ้งอะไรเป็นธรรมะสุขุมรูป16ตัดออกทั้งหมดเลย ก็เหลือแค่โอลาลิกรูป12นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์โอ10โอ10เราจะเห็นว่าขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างกันและคนธาตุต่างกันและโอ11ของรูป28ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือ นามขันธ์4สำหรับรูปบท35นิเทศคำตอบคือนามขันธ์4เสมออายตนะกับธาตุตัวเองบวกด้วยจิตเป็นคำตอบเสมอ อายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ10ไม่ได้2ก็คือมนาธรรมาธาตุได้ละ10ไม่ได้8ก็คือ วิญญาณธาตุ7ธรรมธาตุ1ตัวเขาเองบวกด้วยจิต นัย7สัม วิปรับเก สังขารขันเทนะนับได้แก่เจตสิก50เว้นเวทนาสัญญาเจตสิก50ประกอบกับจิต89จิต89มีเจตสิกประกอบเต็ม52ลบ50เหลือเวทนาสัญญายกมา กับประธานทั้งหมดเอาไปรวมกันเลยค่ะเป็นจิต89เจตสิก52ก็ไม่ประกอบกับรูป28นิพพาน รูป28นิพพานไม่ประกอบกับขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบตายตัว รูปกับนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจตสิก52นัย13อสังสัมวิปเกหิจิ อิทธิปาเทนะฉันทะวิยมคติสี่ปัญญาเป็นองค์ธรรม นับสงเคราะห์ลงมา ฉันทะวิยะปัญญาเป็นสังขารขันธ์มคติสี่เป็นวิญญาณขันธ์มคติสี่เป็นมนายตนะฉันทะวิยะปัญญาเป็นธรรมายตนะ มคติสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุฉันทะวิยะปัญญาเป็นธรรมธาตุ จิตเจมาแล้วก็นับสงเคราะห์โอ12ซึ่งเป็นรูปรูปประกอบกับอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกันน417บางส่วนเจตสิก52นัยสี่ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทปุริสินทรเยนะปุริสภาวะรูปนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์เป็นธรรมายธรรมธาตุ เขาบอกขันธ์ธาตุเหมือนกันก็ต้องนับสงเคราะห์สุขุมรูปด้วยกันสุขุมรูปมี16เอาปุริสภาวะออกไป1เหลือ15เว้นปุริสภาวะรูปจึง จะเป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกันเยธรรมาหลังของนัยสี่ถูกปฏิเทศ ปุริสินสี่ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบก็คือรูปขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1นัย9สัมสัมปรับเก อธิโมกเขนะอธิโมกเจตสิกประกอบกับจิต78จิต78มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม51เววิจิกิจฉา เอาเวลาประกอบต้องเอาตัวเองออก1 เอาอธิโมกข์ออกหนึ่งจึงเหลือ50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาได้เยธรรมาหลังของเลข9ปฏิเทศ อธิโมกข์หาประกอบไขยธาตุได้เท่าไหร่ก็เอาจิต78เจตสิก50มาแยกไขยธาตุ นามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิต78เป็นมนายตนะจิต78เว้นทวี10ไปก็ได้2ธาตุ ก็คือมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจาก50เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ48ธรรมายตนะธาตุบางส่วนยกไปเลยเอาเจตสิก50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉา นัย3ขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือนจิตตสัมยุตเตหิธัมเมหิทั้งหมด6นิเทศแล้วทำเจตสิกข้าม2นับสงเคราะห์ลงมาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจตสิกข้าม2เป็นธรรมายธรรมธาตุ ตัดรวมกุณในวงกลมตัดเวทนาสัญญาสังขารทิ้งนับสงเคราะห์สุขุมรูปนิพพานนิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุนัย3ทำนับสงเคราะห์ได้ ก็เอาไปเป็นคำตอบได้เลยดอกจัน1111นัย10วิวิกักเกอสัญญีภเวนะ เป็นภาวะ เป็นรูปอย่างเดียวต้องวิปกลุ่มของเขากลุ่มของเขาคือสัญญีภวะ สัญญีภวะเป็นทั้งรูปทั้งนาม เราต้องตัดรูปที่เป็นสัญญีภวะทิ้งเหลือแต่นามนามนั่นก็คือจิตเจตสิกที่เป็น สัญญีภวะ แล้วก็เนวสัญญีนาสัญญีภวะ แล้วก็ตามด้วยชาติที่เหลือ ก็คือทวิปของแม่ในกุศลอกุศลกิริยาผลจิตบาท ถ้าภาวะมาแสดงในยัตสิบใช้ชื่อเขาเลยค่ะอย่าไปเปลี่ยนของเขา ก็คืออสัญญีภวะเลยอสัญญีภวะตีเขาเป็นรูปเลยเนาะวิปกับโนสีทั้งเจ็ดบางส่วนเจตสิกข้ามสอง